มาครับมาเมือง ฟักทองเงือกสองใจครับ
จ้ะ
จากตอนที่เขาปลูกนะ
แม่นตัวนี้น้อย
แล้วก็ <laughs> แต่พี่น้องติดตามนะครับตอนแรกๆครับลงมึงเรื่อยครับเดี๋ยวโอ้ยบุญอ่ะ
จ้ะ
อยากเห็นข้างบนได้เราเรื่อยแต่แขนงหลายแห้ง
แม่นค่ะนี่
งาน
เบิ่งเด้อ
เรามีเขาปลูกหลายกองแห้งเด้อแบบ
16เป็นบ่อยกว่า
16 กอง
จ้ะเบิ่ง
เต็มเลยครับ
นี่ใบก็ใหญ่น้อยกว่า
ป ลูกใส่กองส้นสูงนะครับเดี๋ยว
จ้ะ
งานจุน้ำได้ประมาณเท่าไหร่40 46 46 ลิตร
จ้ะ เบิ่งเลยค่ะนี่
มื้อนี้ผมก็จะมาเติมปุ๋ย
จ้ะ
คลิปนี้ผมมีอย่างดอกผมจะมาเติมปุ๋ยให้พี่น้องเมืองว่าพี่น้องคนทางว่าพ่อน้ำเขาลดแล้ว
อ่า
เติมน้ำจังไดนะเติมน้ำเติมปุ๋ยเขาจังไดแบบใดจังซี่
จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวผมจะมาเห็นในเมืองเนาะอันนี้ก็มาเมืองเขาก่อนครับนี่คือแต่แขนงหลายแฮง
จ้ะ แม่นพุ่นข้างบนเด้อค่ะนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
อันนี้คือผมจะแขนงข้างบนนี่มีคนถามมาอยู่ได้ว่าจะปล่อยเลยบอหรือตัดออกนี่แขนงเขาจังซี่นี่
อ่า จ้ะ ฮะ
ถ้าขึ้นข้างบนแล้วคือผมก็ปล่อยแหละครับ
ปล่อยเลยบ่
แมนหรือจะตัดออกก็ได้ก็นี่ที่เขาจะเอาผลแค่บกี่ลูก
จ้ะ
ก็คือเครือหนึ่งนี่ผมอาจจะเอาแค่สาม
สามลูก
สี่หรือเครือสองสามลูกก็ได้
อ่า
ให้เขาสมบูรณ์นะ
จ้ะ
พอคือผมต้องการสมบูรณ์
จ้ะ
หน่วยเขาใหญ่
จ้ะนี่อันนี้
อยู่เขาใหญ่
ดอกเพิ่นแมันบ่กำลังเริ่มออกแม่นบ่เลือกแหนงกัน
มันก็จะมีดอกตัวผู้กับดอกตัวเมียล่ะมันจะแม่มันจะมีในเครือเดียวเลย
อ๋อ อืม
ดอกตัวผู้ดอกตัวเมีย
คุณเด้อ
มาเปิดน้ำเขากองเนี่ยมึงกองแรกเลยนี่
อ่า กองแรกเลย
อันนี้ได้เท่าไหร่33 วัน
อ่า
33 วันนับจากวันที่ลงกล่อง
จ้ะ
แต่นับจากวันลงกล่องนะครับยังไม่ได้เห็นเนี่ยเขาเลยเปิดนึง
จ้ะ นี่อุ้ยน้ำบกเลย
พุ่น น้ำแห้งแล้วครับ
น้ำแห้งแล้ว
งานแห้งจนแบบว่าปุ๋ยกระบอกแดงพร้อมครับ
พึ่ง จ้ะแมน
นี่สังเกตด้วยครับด้วยถ้าปุ๋ยโมแดงสีเขาต้องควรเติมน้ำหรือเติมปุ๋ยไปพร้อม
จ้ะ
งานเพราะฉะนั้นเขาเพราะว่าอายุเขาด้นได้ครับด้วยอายุเก็บเกี่ยวเขา
จ้ะ แมน
อันนี้เขายังจะออกดอกอีก
จ้ะ
เขายังจะออกผลอีกเป็นเดือนประมาณ75 วันถึง90 วันออก
จ้ะ
ถึงเขาจะเก็บผลผลิตเขาได้
จ้ะ
งานอันนี้เขาจะมาเติมปุ๋ยเขาก็เปิดออกมาทีละแล้วเปิดไปเรื่อยๆบอกว่าแดดมันอยู่ฝั่งบน
จ้ะ ถือแดดก็บ่เป็นหยังบอกว่ากว่า อ่า
มันมาท้ายช่วงท้ายคลิปนี้ก็บายบายเลยครับนี่
จ้ะ
มาเปิดมึงว่ามันลดไป ซ้ำกันบ่โอ้นี่มีกล่องนี่โอ้กล่องนี้เขายังหน่อยอยู่
อ่า
ยังบ่ไหลบ่เขาลดบ่ไหล
ต้นเขาหน่อยเลยลดบ่หลาย
อยาก
อ่า
เขาก็เปลี่ยนไปก่อน
จ้ะเราต้องเติมนะ
เดี๋ยวก่อน บ่เติม
เดี๋ยวเขามาเบิ่งเอา
ก่อนมาเติม ผมก็จะมาเติมแต่ตัวใดที่มันหลดแค่นั้นแหละ
จ้ะ อืม
แต่ว่ามีโหลกมีหยังบอกกับมีเนี่ยเหรอโหลกใบ
จ้ะ
มีหนอนช้อนใบมีใบล่าน้ำข้าง
เขาเคยจะได้กว่างมีพี่น้องเพิ่นถามอยู่เด้เขาก็ตัดออก
ตัดเนียนครับตัดออกก็ได้ครับ
ตัดออกเลยเนาะ
เนี่ยตัดออกก็ได้เพราะว่าเขาจะมีไอ้ใบข้างบนอยู่แล้วเพื่อจะสั่งข้อแสง
จ้ะ จ้ะ
เขาจะมาปรุงอาหารให้ข้างใต้มันกับห่มไหนมานี่
จ้ะ จ้ะ
บนโดนแสงนี่เขาตัดออกก็ได้
จ้ะ
เดี๋ยวผมจะตัดอยู่ครับเนี่ยให้มันครบอยู่2-3 มือก่อน
จ้ะ เห็นพี่น้องมันถามมาหลายแล้วนะ
โอ้โหนี่แห่งคือกองเลยนะพี่แต่ว่า
จ้ะ นี่เด้อ
รถแค่กองเดียวนะคนก็บอกน้อยเขาน้อย
อืมอุ้ย
อู้หลากเขาเด้อ
ลากมันขาวแห้งเด้อ
หลากเนาะงามแห้งเนาะ
นี่
หลากครับ
ลากมันขาวแห้ง
หลากนี่บ่งบอกถึงความสมบูรณ์เขาเด้อครับใบดูใบเขาเขียวแห้ง
จ้ะ จ้ะ
มึงใบเขา
นี่
เขียวแห้งเด้อ ดู
อ๋อ
เห็นไหมมีใบเทิงมึงใบเทิงเขาโดนแสงเห็นบ่นั่นอู้
จ้ะ จ้ะ
เห็นไหม
มีพี่น้องมันถาม
ทำมา
ในคอมเมนต์มื้อนั้นเขาถามว่าใส่ปุ๋ยจากถ้วยตวง
ใส่ปุ๋ยจะเกิดช่วง
แม่นที่เฮาลงปลูกนี่แหม
โอ้เดี๋ยวลงปุ๋ยเลย
อ่า
ใส่เท่าไหร่ใส่ปุ๋ยตัวนึงแล้วอีกเครื่องได้ประมาณนั้น
จ้ะนี่นะคะ แล้วเฮาสิเติมนี่คือเฮาใส่อย่างละเท่าใดกว่า แต่แม่นเฮาสิเติม
อย่างมันลดแต่กาว่ามันเครื่องกล่องนี่มันก็ใส่จะ เกือบเต็มขอบเดี๋ยวเราจะให้มึงนี่ขอบในถ้วย เดี๋ยวเราจะเริ่มใส่เลยล่ะนี่ อันนี้ใส่ปุ๋ยเอก่อน
จ้ะ แต่อันแรกเลยบ่
บ่แต่ว่ามันแค่เครื่องกล่องไงเขาก็เอาออกจักหน่อย มันเต็มบ่ผมก็เอาเต็มขอบพอ
ขอบแรก
อันนี้ถ้วย3 ออนซ์นะครับเด้อ
ขอบแรกเนาะ
ให้ขอบเลยแค่นี้แหละ
ใส่ขอบเดียวพอ กล่อง
นี่
นี่ด้วย
มันเปิดหน้าเขาใสแล้ว ใส่แค่นี้แหละ
ใส่ซ้ำกันเลยเนาะ
นี่ครับเพราะมันลดไปครึ่งๆแล้วครับนั่นแล้วน้ำเขาก็ใสนั่น
จ้ะ
เพราะเขาต้องเลี้ยงเขาไปอีกเนาะครับเนาะเพราะว่าอีกเป็นเดือนเลย
จ้ะ
มันโมเมนคือผักสลัดหรือครับสลัดที่เขาจะต้องเติมแค่น้ำเปล่าอย่างเดียว
แม่น
แม่เพราะว่าอันนั้นคือเติมปุ๋ยแค่รอบเดียว
จ้ะ
อายุเขาน้อยอันนั้น
จ้ะ
30 มื้อก็เริ่มจะกินได้แล้วสลัด
แต่ตัวนี้70 มื้อหมดเนาะ
โอ้อันนี้มัน70กว่าวัน90 วันนู่นแหละจะได้เก็บผลผลิตเขา
แม่นเพราะว่าเป็นมีผลเนาะ
โอ้แม่น
นี่จ้ะ ใส่แบบนี้เลยเด้อค่ะพี่น้องพี่เพิ่นสงสัยมาหลายแฮง อันนี้เป็นบะแมนกองกุ้งเด้อไอ้กวาง กอง
ความสูง
กองสูงสูง เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นจะเข้าใจผิด
สูงจูน้ำได้ประมาณ40 45 46 ลิตร
อ่า
ในกล่องเนี่ย
จ้ะ
น้ำเต็มๆพี่น้องมีกล่องง่ายๆครับผมกล่องง่ายๆก็ได้ครับแต่ว่าน้ำเขาจะลดซ่าเนาะ
จ้ะ จ้ะ
เขาก็บ่ต้องมามึงเขาบ่อยแบบนี้
จ้ะ
เขาก็เติมปุ๋ยตามอัตราส่วนเนาะครับ
จ้ะ
จะ3 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตรหรือจะเป็น4 ซีซีหรือ5 ซีซีก็ได้ประมาณอย่าเกิน5 ซีซีก็พอ
จ้ะ
ห้ามเกินครับมันจะเค็มเกิน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นอยู่กับขนาดกล่องที่พี่น้องใส่เนาะปลูก
จ้ะ
บางทีพี่น้องอยากทดลองเนาะ
จ้ะ
เห็นเขาปลูกก็อยากปลูกน้ำเด้
เป็นสิล่ะ
เออเอามาอวดเนาะ
แม่น อืม
อวดให้พี่น้องอยากเฮ็ดน้ำก็เฮ็ดเออ
นี่นะคะ เขาใส่ A เท่าใดเขาก็ต้องใส่ B เท่านั้นนะคะเบ้อแล้วจะให้เบิ่งทั้งเทิงเพิ่นแล้วกันนี่เพิ่นเฮ็ดอย่างดี
ถ่ายไปเรื่อยๆเดี๋ยว
นี่
ผมเทไปเรื่อยๆ
นี่ แบบเครือเพิ่นแบบสมบูรณ์แห้งเลยค่ะเด้อนี่ ปุ๋ย AB เฮาดีอะไรวะน้อยก็
งาน
ปลูกได้ทุกอย่างก็โลด
ตั้งแต่ลงเนี่ยผมจะมาเมืองอะ
อ่าจ้ะ
มาเมืองอยู่ช่วงนึง ช่วงลงนะว่า
อ่า
แล้วก็ช่วงแบบประมาณ2 สัปดาห์ที่ผมมาถ่ายคลิป พัน
พันเครือ
เครือเขาพัน
จ้ะ
พันเครือเขา
แล้วก็บ่ได้มาอีกเลยนี่ล่ะพึ่ง
แล้วก็มานี่เพิ่งจะมานี่แหละ
แมน
แม่นเพิ่งจะมา
จ้ะ
เมืองเขาเมืองแต่เขามีแขนงเขาก็ตัดออกทั้งกล่อง
จ้ะ
แขนงผมก็ปล่อยมันตึงไว้ด้วยครับ
จ้ะแมน
ผมบริตัดเขา
สิว่าบ่มาเบิ่งเลยก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
ตรงเมืองเขาเนี่ย
ขณะในดินเขาก็ยังมาเบิ่งซุมื้อเนาะรดน้ำซุมื้อ
เมืองเขาเนี่ย มันไม่ดีนะเมืองซุมือ
แมนเพราะว่าเราต้องมาหดน้อยก่อนเนาะ
แม่น
นี่นะคะวิธีเติมน้ำเติมปุ๋ยบ่ยากค่ะเฮ็ดง่ายแฮงผู้ใดก็เฮ็ดได้ นี่ค่ะ
เฮ็ดง่ายมือสะอาดสะอ้านพูดแล้ว
<laughs> นี่เลยค่ะเด้อ
เป็นตัวอย่าง
นี่ค่ะอู้คอนซอนเด้อ นี่ก็สิเปิดน้ำใส่ดีแล้วค่ะมานี่ น้ำในสายมันก็สิร้อนแน่เนาะค่ะเราก็สิเปิดน้ำทิ้งไป พอให้มันเย็นแล้วเราจะค่อยเอามาใส่เด้อค่ะเดี๋ยวมันสิมาลวกอ่ะอิหยังก็หลากก่อนเนาะหลากก่อนกระแห้งขาวๆ
ที่นี่ เดี๋ยวตอนนี้พี่น้องอยากปลูกคือเฮาแต่ว่า
อ่า
รอบแรกนั้นเพิ่นเดี๋ยวว่าเพิ่นปลูก ใส่หยังก็ ปลูกใส่น้ำประปา
อ่า
แต่ว่าประปาก็เขาปลูกรอบแรกว่าเริ่มต้น
อ่า
เขาอาจจะพักไว้ก่อนอยู่แล้วพี่น้องอาจจะพักไว้ว่า
จ้ะ
แต่พอจะมาเติมรอบสองเขาจะพักยังไง
อ่าเออ
ว่านะ ก็พักไว้ในถังก็ได้ครับ
อ่า
พักไว้ในถัง พักไว้ในถังพักไว้ที่เครื่องนึงคอยอะไรแล้วมาเติมใส่แบบนี้หรือผสมไว้
จ้ะ จ้ะ อ่า
ผสมข้างนอก เห็นไหม
ผสมน้ำปุ๋ยนะบ่
แม่ผสมน้ำปุ๋ย
อ่า อ่า
ผสมน้ำปุ๋ยในถัง
อ่า
แล้วน้ำในถังอีกถังหนึ่งที่เขาพักไว้อยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็หาถังอีกถังหนึ่งมาผสมน้ำปุ๋ย
อ่า
แล้วก็ตักน้ำปุ๋ยใส่
เทใส่มันเต็ม
แหมอันนี้ก้อนนี้ที่เป็นน้ำประปา
จ้ะ
ต้องลองว่าเอ้า จะเติมใส่ยังไงวะ
จ้ะ เออนี่เบิ่งไอ้กวางเฮาเติมมาตรงเต็มแม่นบ่นี่เดี๋ยวพี่น้องมาจะถามว่าเติมเต็มบ่ เฮาสิเติมเต็มบ่
บอกครับ
ให้มันเหลือ
มันเติมแค่นี้แหละโอ้ยมันต้นข้างในนะมันข้างในนะเห็นไหมบ่ถึงนี่เหลือไว้ผมเหลือไว้
อ๋อมันจะมีห้อยเก่าเนาะค่ะเนาะเหลือไว้ซ้ำนี่ นี่
คิดว่า
เติมแห้งๆก็ได้แม่นบ่
จะไปให้บ้านไหนครับเดี๋ยวจะกระทบรากเขา
แต่ว่าเพิ่นคือสิบ่อ่อนแอคือแตงกวาดอกมั้งเนาะ
แต่กว่าเขาอ่อนแอ พูดแห้งกับบ่ได้
เดี๋ยวเพิ่นก็เห็นเฮาเฮ็ดแบบนี้ไปเฮ็ดกับแตงกวาอีกอ่ะ นี่เด้อ
ว่าน้ำแดงคือเก่าแล้ว
แม่น
จากน้ำใสๆผมมีสารอาหาร
จ้ะ
ว่าเขาต้องเลี้ยงเขาไปอีกครับ อีกหลายมือเลยอีกหลายเดือนเป็นเดือนอยู่เลย เขาทั้งที่ออกดอกอีกออกผลอีก
จ้ะ
งานเงี้ยแบบนี้
จ้ะ
พี่น้องสงสัยอย่างกะถามมาได้อีกเด้อครับเด้อ
จ้ะ
งาน รอบต่อไปนี่ก็คนละ น้ำแห้งที่ก้อนนี่ค่อยมาอัปเดตให้พี่น้องเมือง
จ้ะ
น้ำแห้งเดี๋ยวรอออกดอกเนาะครับเนาะ
จ้ะ
เออ มึงไปเลย
ยอดมันนี่เฮาก็กินได้บ่อยกว่านี่ยอดอ่อนกินได้เนาะเอาไปลวกแจ่วก็ได้เนาะ
ว่าไป
พริกปลาแดก
แม่น นี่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 
<laughs> เอาอหลีตัว
นี่นี่
นี่ยังอ่ะ
นี่
หน่วย
นี่นี่นี่
เป็นหน่วยแล้วเด้อค่ะเด้อนี่
เดี๋ยวจะบอก
เริ่มเป็นหน่วยแล้ว
33 วันนับจากวันลงกล่อง
อ่า
บวกกับ15 วันก็คือเลี้ยงต้นกล้าตั้งแต่เขางอก
อ่า อ่า
บวกไปเท่าไหร่ครับ
ก็เป็น
บวกก็เป็น48 วัน
อ่า
ก็คือเก็บเกี่ยวเขาอีหลีนะประมาณพูนละครับ70 มื้อ75 วันขึ้นไปเลย
จ้ะ
นี่ในหนึ่งมือหน่วยเขา
กำลัง
ก็คือ2 เดือนกว่าละครับ
ออกดอกออกหน่วยจ้ะ
ของ 48แล้วก็นี่ก็สิ50 60แล้วนี่
จ้ะ
ประมาณกลางเดือนนี่ก็แล้วเดือนกุมภาพันธ์นี่ก็60 วัน
จ้ะ
งานเขา60 มื้อ ประมาณ70 มื้อเห็นว่าออกหน่วยแล้วเนาะ
จ้ะ
น่ารักตะมุตะมิ เห็นเนาะ
<laughs> นี่ค่ะอ่า
ถ้าเห็นว่าเขาเริ่มแย่งอาหารก็ออกหน่วยหลายเขาก็ เดี๋ยวผลเขาสีบสมบูรณ์เขาก็ตัดแขนงออกแค่นั้นเอง
อ่านี่แขนงที่มันยืดออกมาแบบนี้เหรอ
มันเกิดแน่นี่ บางทีมันแย่งอาหารครับ
จ้ะ
พี่น้องก็ตัดออก
จ้ะ
ไม่ต้องไม่เสียได้หรอกครับเขาก็อาศัยว่า
นี่แบบนี้ก็ตัดออก
งาน
อ๋อ
เพราะว่าเขาต้องการผลผลิตที่เขาสมบูรณ์บ่แม่นว่าหน่วยซ้ำนี่
จ้ะ จ้ะ
น้อยๆมันก็สิ เอิ้นมาหยังก่อนมันพอกระเทิน
จ้ะถามว่ามันกินได้บ่
<laughs>
มันก็กินได้อยู่
กินได้อยู่ครับ
จ้ะ
บางทีก็บ่ได้เมล็ดอีกเมล็ดบ่สมบูรณ์อีก
จ้ะ จ้ะ
แม่น
จ้ะ
ว่าเขาจะได้เมล็ดแล้วก็ปลูกต่อๆ ไปอีกเนาะ
จ้ะ
แม่นบ่ล่ะ เออ เป็นคำถามจังใดก็คอยสอบถามมาเลยเนาะครับเนาะใครที่ปลูกฟักทองเงือกสองใจนะครับ
จ้ะ จ้ะ
ขอบคุณที่พี่น้องที่ตามรับชมครับ
จ้า สวัสดีค่ะ